โอ่งน้ำด้วย
ค่ะก็ขอสวัสดียามเย็นๆนะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้แอดก็มาอยู่หน้ากุฏิหลวงตานะคะท่านผู้ชมเมื่อเช้าแอดก็ติดธุระนะคะท่านผู้ชมเลยพลาดช็อตเด็ดๆไปนะคะท่านผู้ชมคะแอดได้ข่าวมาว่าวันนี้มีผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมมาหาหลวงตาด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังจาก ปากของหลวงตากันดีกว่านะคะท่านผู้ชมว่ามาจากไหนกันนะคะ ค่ะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับละออง channel ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับหลวงตากันนะคะท่านผู้ชมค่ะว่าผู้โชคดีมาจากไหนนะคะท่านผู้ชมก็ ไปฟังพร้อมกันเลยนะคะ ก็มี FC หลายท่านที่เป็นห่วงอาการของหลวงตานะคะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวแอดจะมาถามอาการหลวงตา ฟังพร้อมกันเลยนะคะท่านผู้ชม ค่ะกราบนมัสการค่ะหลวงตา
เจริญพรโยม
ค่ะก็มี FC หลายท่านนะคะหลวงตาที่เป็นห่วงอาการของหลวงตาค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ที่ไม่สบายเข้าโรงพยาบาลวันก่อนนะคะ
ที่เป็นห่วง วันนี้ช่วงนี้ก็มันจะดีขึ้นแล้วโยม
จ้า ก็ อาการก็ดีขึ้นใช่ไหมคะอ๋อ
อาการดีขึ้นช่วงนี้ดีขึ้นแล้วมีกำลังใจมีพลังขึ้น
จ้า จ้าวันนั้นที่ไปโรงพยาบาลก็หมอตรวจว่ายังไงบ้างคะ
มันปวดท้องเวียนหัว
ปวดท้องเวียนหัว
อาเจียน
แล้วไม่พบโรคหรือ
มันปวดท้องมันปวดท้องหนัก
หลวงตา ปวดท้องหนักแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนเนาะ
มันปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวแค่นั้นแหละ
อ๋อก็เลยนอน
นอนคืนหนึ่ง
คืนหนึ่งใส่น้ำเกลือเนาะหลวงตา
ใส่น้ำเกลือให้ก็กลับวัดเลยอยู่
จ้ะคุณหมอให้นอนคืนเดียวบ่หลวงตา
คือคืนเดียว
ค่ะวันนั้นแอดก็ไปรับหลวงตาเนาะหลวงตาเนาะค่ะ
เราคืนเดียว
ก็มี FC หลายต่อหลายท่านที่เป็นห่วงหลวงตานะคะก็อยากจะมาถามอาการของหลวงตา เผื่อว่า FC จะได้สบายใจค่ะหลวงตาเนาะ
เจริญพรโยมเจริญพร
ค่ะก็ ค่ะหลวงตาคะวันนี้แอดได้ข่าวมาว่ามีผู้โชคดีมาใช่ไหมคะ
เขามีโยมเขาว่าเขามาบอกก่อนว่า หนูจะถูกรางวัลหนูถูกรางวัล ที่หนึ่ง
อ๋อ
เขาว่าสองใบนี่แหละ
คือ
12 ล้านแต่เขาไม่
เขาเขาถูกจริงๆใช่ไหมคะหลวงตา
เขาถูกจริงๆ
อ๋อคนที่ไหนคะหลวงตา
คนแถวเกษตรถาวรนี่แหละ
อ๋อเกษตรถาวรก็ จังหวัดสุรินทร์ของเราเนาะหลวงตา
จังหวัดสุรินทร์ของเราแหละที่เขาบอกอาตมาก่อนว่าเดี๋ยวจะมาทำบุญ
อ๋อแต่ว่า อ๋อ
จะช่วยสร้างอันนี้ให้เสร็จเขามาบอกอย่างนี้นะ
ค่ะ
แล้วอาตมาก็ถามว่าทุกเท่าไหร่
อ๋อ
หลวงพ่อ12 ล้านนะก็แล้วกันเขาว่าอย่างนี้
อ๋อ
ถูกเลขอะไรเขาก็ไม่บอก
ถูกตอนงวดไหนคะหลวงตา
ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ถามฝนตกด้วยมัน
อ๋อเขาก็ไม่ได้บอกเขาบอกแต่ว่าเขาถูกได้12 ล้าน
12 ล้านแค่นั้นเขาบอกอาตมา
อ๋อจ้ะ
เขามาช่วยสร้างอันนี้ให้เสร็จ
อ๋อ เขามา ช่วยสร้างพระเจดีย์ใช่ไหมคะ
ใช่ เขายังไม่มาเขามาวันที่13นี่แหละ
อ๋อ วันที่13เดือนหน้าใช่ไหมคะ
เดือนหน้า
อ๋อเขาจะมาช่วยสร้างพระเจดีย์เนาะ
เออ เออเออ
เป็นผู้โชคดีที่ว่าถูก12 ล้านเนาะหลวงตาสองใบ
เออใช่ใช่ใช่
แต่ว่าไม่รู้งวดไหนแล้วเนาะหลวงตา
ไม่รู้งวดไหนแต่ไม่รู้งวดไหนแต่ก็บอกว่าแต่อาตมาไม่ได้ถามว่างวดไหนงวดไหนต้องงวดไหนแล้วอาตมาแต่เขาบอกว่าถูก12 ล้าน
เขาบอกว่าถูก12 ล้านแต่ไม่ได้บอกว่างวดไหนเนาะหลวงตาเนาะแล้วก็
สอง สองใบหลวงตา
จ้ะแล้วที่ถูกเขาเอาเลขจากเรือหรือว่าเลขจากที่ไหนคะ
จากเรือ
เขาบอกว่าเอาเลขจากเรือใช่ไหมคะ
จากเรือไป
โอ้โหดวงดีจังเลยค่ะหลวงตา
จากเรือไปนี่เขามาบอกอาตมาก่อนก็ซื้อพวกขนมนมเนยเนี่ยนะ
อ๋อค่ะซื้อของมาถวายหลวงตาเนาะ
มาถวายให้อาตมาฉันพวกอะไรอะไรก็แล้วแต่
จ้ะ อ๋อ
เขามาบอกอาตมาก่อนว่า เห็นหลวงตาไม่สบายเขาว่ามาถามก่อน
จ้ะ
เขาถามนั่นแหละ
วันนี้ก็มาเยอะใช่ไหมคะอาจารย์
มาเยอะคนมาเยอะวันนี้
อ๋อแต่ว่าเอดติดธุระค่ะหลวงตาเอ็ดมัวแต่ไปร้องทุกข์ค่ะ
วันที่13ค่อยมาวะ
จ้ะวันที่13 เดือนหน้าเนาะหลวงตาเนาะจ้ะ
วันที่ 13 เดือนหน้า เดือนหน้า
ค่ะ ก็ งวดนี้หลวงตาพอจะมี ตัวเด็ดๆบ้างไหมคะ
มีโยม
จ้ะ ไม่งวดก่อนหลวงตาก็ใกล้เคียงเนาะหลวงตาเนาะ
เมื่อก่อน
ช่วงนั้นหลวงตาก็บอก85กับ 84เนาะ
แปะ
ก็ผิดไปแต้มเดียวเนาะ ก็เสียดายมากๆนะคะท่านผู้ชม
งวดนี้ เอาเลยโยม
จ้ะ
647
647
กับ48
กับ48อ๋อ
นั่นแหละเอาเลย
ได้มายังไงคะหลวงตา
ฝันเห็นอันแร่เมื่อคืนเนี่ย
ฝันเมื่อคืนเหรอหลวงตาอ๋อคืนวันพระเนาะหลวงตาเนาะ
เมื่อไรจะให้ในผมกินไก่กินอะไรอ่ะเขาว่า
อ๋อต้องบอกหวยก่อนเนาะหลวงตาเนาะ
โอ้ต้องบอกไว้ก่อนเลย
จ้ะ
เขาก็บอกนั่นแหละบอก647
เขาบอก647
กับ48
กับ48อ๋อ ค่ะ
นั่นก็โยมบอกโยมให้ซื้อกางเกงมากางเกงยีนน่ะ
อ๋อ มีคนซื้อมาหรือยังคะหลวงตา
ซื้อมาแล้ว
อ๋อโอ้เขาบอกกับคนที่ว่าซื้อกางเกงมาให้ อ๋อ ค่ะ
บอกเขาด้วยเด้อหลวงพี่ซื้อกางเกงมาให้ผมซื้อกางเกงยีนกับเสื้อยีนน่ะ
จ้ะ
อยู่ในห้อง
อ๋อค่ะ
อาตมาเรียกเขาทุกคืนแหละเรียกเขาวันพระวันอะไรเรียกทุกคืนเรียกมาเอากางเกง
อ๋อ จ้ะ หลวงตา <coughs> เห็นตัวเลขเลยแบบนี้บอกหลวงตา พี่เสรให้เห็นจะจะแบบนี้บอกหลวงตา อ๋อ
จะแต่เมียเขาให้48
เมียเขาให้48ผัวเขาให้
647
647เนาะหลวงตาเนาะ
เมียเขาให้6 A C A 48เมียเขา
หลวงตาอายุเท่าไหร่คะหลวงตา
50 48 48หรือ58นี่แหละ
48บอกไม่ใช่หรอกหลวงตา
58
58เนาะ
58
ก็มี FC บางท่านก็อยากจะรู้ว่าหลวงตาอายุเท่าไหร่ค่ะ
58นะโยม
อ๋อให้ถามให้แอดก็เลยมาถามให้ในวันนี้ค่ะ
ตอนที่อาตมาไปนอนโรงพยาบาลกันนอนเตียง24
นอนเตียง24
24
อ๋อ
นอนชั้น2
ชั้น2เตียง24 อายุ 58เนาะ
เตียง 24 อายุ58
จ้ะ
โยมคิดเอาเองก็ได้
จ้ะก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมคะเผื่อว่าอาจจะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะท่านผู้ชม ก็แอดคิดว่าเป็นตัวเลขที่น่าลงทุนเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมแต่ว่างวดนี้แอดก็ชอบ8558ค่ะท่านผู้ชมคะ
8558
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบตัวไหนก็สุดแท้แต่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจด้วยนะคะ
คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมาวันนี้ก็ได้5885
อุ้ยเขาได้5885
เขาขึ้นมาบอกอาตมา
อุ้ย
แต่อาตมามันชอบอาตมาเห็นน้องชายมันบอก48
48เนาะ
เขาเห็นไปเขย่ากันนั่นเขาลูกได้เขาขึ้นมาบอกอาตมา
โอ้ผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะหลวงตาเนาะวันนี้ก็มาขอโชคขอลาภมองเห็นเป็น5กับ8เนาะ
5กับ8
5885นะคะท่านผู้ชมก็เป็นตัวเลขที่แอดก็ชอบมากๆเหมือนกันนะคะ5885นะคะ
5885เนี่ยคือกลับไปกลับมา
ก็เป็นตัวเลขที่น่าลงทุนนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าผู้โชคดีก็ได้ตัวนี้เนาะหลวงตาเนาะ
ได้ตัวนี้แหละ
แล้วก็อายุของหลวงตาก็58เนาะหลวงตาเนาะก็มันจะชนกันเนาะ58แล้วก็กับผู้โชคดีก็ได้58นะคะท่านผู้ชมค่ะก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่าอาจจะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ ค่ะแอดก็ขอบคุณมากๆนะคะหลวงตาค่ะ
เจริญพร
ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมคะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปขอโชคขอลาภกับท่านอาจารย์ยงกันนะคะ ท่านผู้ชมก็อาจารย์ก็มาขอโชคตอนเย็นเนาะอาจารย์เนาะวันนี้ก็เป็นวันพระเนาะอาจารย์เนาะ
วันพระ
วันพระนะคะ ท่านผู้ชมท่านอาจารย์ก็เลยเดินทางมาขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ผีเรือล่มนะคะ แล้วก็ มาขอโชคกับเซียมซีเนาะท่านอาจารย์เนาะ ได้ตัวไหนบ้างคะท่านอาจารย์
ได้แปลกนะ
อ๋อ ได้แปลก
ได้ แต่ตอนนั้นขอสามตัว ให้เจ้าแม่ให้สามตัว ก็ให้ถูกต้องแล้ว นี่มีสาม
จ้ะ
มันมีสามตัว แล้วก็มันมีเลขหนึ่งมาทับกัน
อ๋อ
ทางนี่ก็หนึ่งสองตัวใช่ไหม
จ้ะ
อันนี้ก็หนึ่งหนึ่งตัวใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ก็หนึ่งกับเลขสี่
ข้างหน้าก็หนึ่งกับสี่เนาะอาจารย์เนาะแล้วก็ตรงกลางก็
นั่นแหละ หนึ่งทั้งหมด
11 เนาะ
ต้องปัดออกบ้าง ปัดออก ถ้าหนึ่งมีเยอะก็ปัดออก อันอยู่หนึ่ง
จ้ะ
ก็ได้สามตัวนี่ ใช่ไหม
จ้ะ
เออ ขอเจ้าแม่ ขอ
เขย่ากี่รอบคะอาจารย์
รอบเดียวนั่นแหละ ขอสามตัว ก็ได้
เขย่ารอบเดียว ขอสามตัวได้ห้าตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ห้าตัว แต่มันเลขมันทับกัน
จ้ะ ทับกันก็ตัดออกบ้างเนาะอาจารย์เนาะ
ตัดออก จ้ะ ตัดออก
ชอบตัวไหนก็ลองจับคู่ดูเนาะท่านอาจารย์เนาะ
นั่นแหละ
ค่ะ
หนึ่งมัน
ท่านอาจารย์ชอบตัวไหนคะท่านอาจารย์
เอา ถ้าตัดออกก็ตัดหนึ่งออกดิ ตัดหนึ่งออก
ตัดหนึ่งออก
อยู่หนึ่งสองกับสี่
เอา 12 กับ
ไอ้หนึ่งหนึ่งสองตัว
เอา
กับเลขสี่หนึ่งตัว
14 กับ 12
ไม่ใช่
14 กับ 11
คืออย่างนี้ เออ นั่นแหละ งั้น อย่างนั้นแหละ
เอา 11 กับ 14 เนาะอาจารย์เนาะ
ตัดตัวหนึ่งออกบ้าง
ค่ะ เอา
สมมติตอนนี้เลขหนึ่งใช่ไหม
จ้ะ เลขหนึ่ง
เออ ในเลขหนึ่ง เอานี่ออก
จ้ะ แล้วก็เหลือ 14 กับ 11 เนาะอาจารย์เนาะ
นั่นแหละ
ค่ะ
ขอเจ้าแม่ขอสามตัวก็ เขาก็ให้สามตัวเหมือนกัน ถ้าปัดเลขหนึ่งออกก็มา 141
141 เนาะ สามตัวเนาะ ท่านอาจารย์เนาะ
411 แค่นั้นเอง
ก็ให้ท่านผู้ชมลองจับคู่ดูนะคะ ท่านชมว่าท่านผู้ชมจะชอบตัวไหนกันบ้างนะคะ ก็จับคู่กันดูค่ะ ท่านผู้ชม เผื่อว่าจะมีโชคไปกับท่านอาจารย์ยงนะคะ ท่านผู้ชมคะ
คือตอนที่มาขอพูดอย่างนี้นะ
ค่ะ
พูดว่าเจ้าแม่ขอให้รางวัลที่หนึ่งเถอะ
อ๋อ ขอรางวัลที่หนึ่งกับเจ้าแม่
นั่นแหละ สามตัว
จ้ะ
คืออย่างนี้ ขอให้สามตัวรางวัลที่หนึ่งเถอะ
ค่ะ
ลองเขย่าดู ไม่เคยเขย่าออกมาทั้งสามอย่างนี้เลย มาแต่อันเดียว
อ๋อ วันนี้เขย่าก็ออกสามอันเนาะท่านอาจารย์
ขอสามตัวมาสามอัน
จ้ะ
<laughs>
ก็มี 14 กับตองหนึ่งสามอันเนาะท่านอาจารย์เนาะ
นั่นแหละ
ค่ะ
น่าจะแปลกเนาะ ไม่เคยเห็นแบบนี้
ตัวเลขต่ำเนาะท่านอาจารย์เนาะตองหนึ่งกับ
นั่นแหละ
14 นะคะท่านผู้ชม
ไม่แน่เหมือนกัน จะออก 22 แล้วจะมา 11 ได้นะ
อ๋อ
ไม่แน่
ค่ะ ท่านอาจารย์ค่ะ ค่ะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ท่านอาจารย์ค่ะ โชคดีค่ะ
สู้ให้รัฐบาลเด้อ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
จ้า